ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับของการตัดผมชายในสไตล์รองทรงต่ำนะครับครับเทคนิคง่ายๆนะครับก็คืออันดับแรกนะครับผมมีการใช้ลักษณะของคลิปหรือการหนีบลักษณะของทรงก่อนข้อที่สองนะครับเรามีการแบ่งแบ่งในที่นี้ความหมายของผมก็คือการตั้งฉากการวางลายการวางแนวการวางกรอบและลักษณะของทรงอย่าลืมนะครับผมคุณพี่เขาเป็นผมค่อนข้างที่จะเป็น curve หรือเป็นผมหยิกหรือเป็นผมที่อยากโศกการตัดนะครับเราควรจะต้องตัดลักษณะตามโครงสร้างตาม body ตามลายและก็ตามแนวตามกรอบลักษณะของทรงโดยการดึงหรือการโน้มหรือการยกลักษณะของเส้นผมออกมาเป็นลักษณะกึ่งของการไล่หรือการปัดไปส่วนของด้านหลังเสร็จแล้วนะครับเรามา trim หรือมาเล็มลักษณะกรอบของจรโดยการเก็บลักษณะกรอบของกรโดยการใช้หวีรองหรือเก็บลักษณะของปลายและมุมลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงล็อกออกมาได้มีความโค้งมนตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราจินตนาการอันนี้ครับเป็นเทคนิคนะครับอันนี้เป็นการทำงานอันนี้เป็นการทำในเอาแนว passion นะครับต่างๆมาให้เพื่อนให้น้องให้กับช่างเสริมสวยนะครับได้มีโอกาสศึกษาและได้มีโอกาสเรียนรู้กันนะครับวันนี้นะครับผมและทีมงาน เค ที โอ Academy นะครับขอขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามารับชมและยังติดตามอยู่ครับอย่าลืมนะครับเทคนิคของการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ Academy ไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับเพียงเรานะครับรู้จักหลักว่าควรจะต้องเริ่มต้นจากจุดไหนนะครับ guideline เกณฑ์ลักจุดต่างๆในแค่กำเนิดมาจากลักษณะอย่างไรนะครับการดึงการโน้มการยกองศาหรือการตั้งฉากเราทำลักษณะยังไงเสร็จแล้วนะครับเรามาดิวหรือมาเจาะลักษณะของหลังหูนะครับคำว่าหลังหูในความหมายของผมก็คือการสร้างกรอบการสร้างลายลักษณะของด้านท้ายทอยเสร็จแล้วนะครับเรามาดึงหรือยกหรือตั้งฉากเพื่อให้ลักษณะของมุมและเหลี่ยมลักษณะของทรงเขามีความ smooth เช่นเดียวกันนะครับโซนของซีกบนหรือลายของแนวของด้านบนเรามีการดึงหรือโน้มมีการสร้างกรอบหรือการยกเข้ามาหาเข้าถึงตัวเพื่อให้ลักษณะของทรงออกมาได้มีความกลมกลืนหรือมีความ smooth ความสวยงามครับเป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานนะครับเป็นการที่เราเอา passion ในแนวต่างๆออกมาให้เพื่อนให้น้องให้กับหลายๆคนที่รักสายวิชาชีพนะครับได้มีโอกาสศึกษาเสร็จแล้วนะครับผมมีการยกหรือการเก็บลักษณะโซนของซีกบนโดยเก็บลักษณะของ crown area back part โครงสร้างสีละลายแนวกรอบต่างๆเพื่อมันมีความสมดุลและมีความกลมกลืนกันครับอันนี้เป็นเป็นการทำงานนะครับเป็นการที่เราเอาทรงผมชายนะครับมาบอกกล่าวมาเล่าสู่มาให้กับเพื่อนๆให้กับหลายๆคนนะครับอาจจะเป็นน้องใหม่นะครับหรือเป็นลักษณะกึ่งของซาลอนที่เป็นลักษณะผมหญิงนะครับอยากจะตัดในแนวของผมชายบ้างนะครับนะก็ลองศึกษาดูนะครับว่าการเริ่มต้นเริ่มจากจุดไหนนะครับการวางหวีวางยังไงนะครับการดิวการเจาะหรือการไล่กรอบการไล่ลายไล่แนวเราทำลักษณะอย่างไรนะครับอันนี้นะครับลองศึกษาได้นะครับไม่ยากครับไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับอย่างที่บอกว่าเราควรจะต้องรู้ว่าเขาต้องการสูงต่ำขนาดไหน ลายแนวเข้ามาลักษณะอย่างไรผมเขาหยิกจากโศกเป็น curve เป็นคลื่นสูงอยู่ระดับไหนนะครับการไล่หรือการยกองศาหรือการตั้งฉากมุมเหลี่ยมต่างๆเนี่ยทำลักษณะอย่างไรนะครับอันนี้เป็นจุดนะครับเป็นองค์ประกอบเป็นการที่เรามาเสริมสร้างเป็นการที่เรามาบอกกล่าวเป็นการที่เราพัฒนาเป็นการที่เราใฝ่ฟ้าหาหลักการในการทำงานในแนวของของเรานะครับมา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 ลักษณะของการมาส่งเสริมดีกว่านะครับหรือลักษณะของการมาพัฒนาหรือการลักษณะของการเรียนรู้ที่เราให้ซึ่งกันและกันในสไตล์ เค ที โอ by Academy ครับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับอย่าลืมนะครับนะวิธีการตัดอย่าลืมนะครับวิธีการซอยหรือวิธีการบอกกล่าวหรือวิธีการเล่ากล่าวในการทำงานนะครับตลอดจนลักษณะของการออกแบบหรือดีไซน์นะครับเราบรรจุอยู่นะครับในสถาบัน เค ที โอ by Academy นะครับที่เราเอามา apply ที่เรามาดัดแปลงที่เรามาส่งเสริมที่เราเอาเทคนิคที่เอาการทำงานที่เอาแนวของ passion ต่างๆนะครับให้ให้ให้กับเพื่อนให้กับน้องให้กับสายวิชาชีพเราจะได้ไปร่วมร่วมกันนะครับในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ by Academy ครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณอย่างที่เกิดนะครับว่าเราสามารถจะดีไซน์เราสามารถจะดีออกแบบและเราสามารถที่จะสร้างความพัฒนาการไปร่วมๆกันนะครับในสไตล์ เค ที โอ Academy เสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มลักษณะกรอบของทรงหรือมาดูนะครับในรูปแบบนะครับว่าโซนของซีกหน้าที่เราตัดไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับลายของแนวของซีกหลังเสร็จแล้วเรามาเช็คเช็คในนี้ก็คือการสร้างองศาการวางฉากวางลายวางแนววางกรอบลักษณะของทรงในตาม body ในตามรูปลักษณ์หรือตามรูปทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้ตามกำหนดหรือตามที่เราจินตนาการว่าสูงต่ำลักษณะอยู่อย่างไรนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูเทคนิคเทคนิคในที่นี้ความหมายของผมก็คือการที่เราเก็บทรงแล้วเรามีการใช้ลักษณะกระจกนะครับนะให้เราส่องลูกค้าดูว่าคุณพี่ขาเออตรงนี้สั้นยาวพอไหมครับตรงนี้ต้องยอมว่าบางทีเนี่ยเราไปตัดเกินเกินเกินความต้องการเขาไม่ได้นะครับนะบางทีบางทีเขาเนี่ยเขาต้องการแค่ trim ก็ต้อง trim นะเล็มนะครับนะแต่จุดของเขาจะมองดูรู้นะครับว่าตรงนี้หนาไปบางไปนะครับตรงนี้คนจะต้องแนบหน่อยนะครับอันนี้อันนี้เราทำตาม pattern เลยนะครับทำตามรูปแบบหรือทำตามออเดอร์เลยนะครับว่าเขาต้องการตัดอย่างไรเนี่ยเราควรจะต้องเน้นตัดแบบนั้นนะครับครับเป็นการที่เรามาส่งเสริมนะครับเป็นการที่เรามาพัฒนาและเป็นการที่เราใฝ่ฟ้าและเป็นการที่เราอาการของการทำงานในแนวของเรานะครับครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูโครงสร้างอย่างที่บอกว่าละ curve คลื่นลอนนะครับเขามีลักษณะของเหมือนกับทั่วศีรษะเลยนะครับนะบางทีเราตัดเราวางองศาวางฉากวางลายวางแนวทรงเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูนะครับ curve คลื่นเขาหรือ wave เขาเนี่ยที่เขาไล่ไปไล่มาเนี่ยมันมีความโค้งลักษณะอย่างไรนะครับเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับคุณพี่เขาจะจับเลยว่าตรงนี้เออมันกระโดดไปนะเออตรงนี้มันชี้ไปนะบานไปนะเนี่ยนะครับนะถึงบอกว่าการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ Academy เนี่ยเราเรา เราสามารถที่จะปรับตัวเราเองให้เข้าเข้ากับลูกค้าได้เลยนะครับ เลือกได้เลยนะครับว่าชอบตัดตรงนี้ตรงนี้สั้นตรงนี้ยาวนะครับ หรือเลือกนะครับตรงไหนบางตรงไหนหนานะครับ หรือเลือกได้เลยนะครับว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำนะครับนะครับเพื่อนๆน้องๆแล้วหลาย ๆ คนที่อาจจะรับชมอยู่นะครับ อาจจะเป็นหญิงก็ดีนะครับ ชายก็ดีนะครับ หรืออยู่ทางดูทางช่อง YouTube นะครับท่านก็สามารถนะครับนะสามารถที่จะเขาเรียกว่าเอาหลักการการทำงานของเราหรือนะครับชอบในทรงที่เรานะครับ ท่านก็สามารถจะปรึกษาหารือกับเราได้นะครับ ผมออสสมจิตนะครับเจ้าของสถาบันคีทูคอนอมี่นะครับ ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด ครับ เรายินดีนะครับเสิร์ฟให้ท่านนะครับ ทุกทรงนะครับตามที่ท่านแคปหน้าจอมานะครับ ว่าท่านที่ดูแล้วนะครับทรงที่ท่านชอบนะครับทรงที่ท่านใช่นะครับ อาจจะเป็นดัดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นทำสีนะครับ อาจจะเป็นยืดนะครับ หรือเป็นผมซอยทุกรูปแบบ หรือเป็นเกล้าผมแต่งหน้า หรือเป็นเวอร์ชั่นในลักษณะของกึ่งของ hair show นะครับนะอาจจะถึงเทศกาลของปีใหม่แล้วนะครับนะครับ เราก็มาส่งเสริมกันแล้วเราก็มาเอาเทคนิคกันแล้วก็มาเอาความรู้กันนะครับ หรือลักษณะของการเรียนรู้รูปแบบกัน เสร็จแล้วนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow blow ในที่นี้ความหมายก็คือการเป่า blow dry ก็คือการเป่าไดเซตและการจัดทรงว่าทรงผมผู้ชายเนี่ยเราจะ dry เราจะเป่าเซตแล้วเราจะจัดทรงในลักษณะอย่างไรนะครับนะอย่างเช่นในกรณีเนี้ย เราใช้เป็นตัวลอนหรือใช้แปรงเนี่ยไซส์ small หรือไซส์เล็กนะครับตามขนาดของสภาพของเส้นผมนะครับนะอย่างที่บอกว่าเราต้องการที่ให้เขาเนี่ยปัดหรือเป่าหรือเสยไปในลักษณะตามศีรษะสีละลายแนวลักษณะกรอบของทรง เพื่อให้ทรงเขาออกมาได้มีความกลมกลืนครับ อันนี้เป็นเป็นการทำงานในสไตล์เรานะครับนะครับ หลายๆคนนะครับอย่างที่บอกว่าทรงผมบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงเนี่ยในในลักษณะของครูบาอาจารย์ที่สอนไว้เนี่ยบางทีนะครับเขาก็มีกรอบของเขาว่าต้องยกองศาอย่างนี้อย่างนี้ แต่บางทีถ้าเรามาทำงานในลักษณะของกึ่งของซาลอนเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับ บางทีเราต้องยอมถึงความเป็นจริงว่าการทำงานการเรียนรู้ หรือการเสริมสร้างหรือการเอาหลักการ หรือการลักษณะของการทำงานในในเขาเรียกว่าไปเวททั่ว ๆ ไปนะอาจจะมีความแตกต่างนะครับพอถึงเวลานะครับเราศึกษาไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ทุกอย่างนะครับก็จะเป็นครูสอนเรานะครับ ว่าตรงนี้ใช่ไม่ใช่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หลายๆ คนเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมที่บอกว่าตรงไหนที่ท่านคิดว่าดีนะครับนะตรงไหนที่ท่านคิดว่าใช่นะครับ ตรงไหนที่ฉันว่าใช่เลยนะครับ ท่านก็สามารถเอาไป mix ไปรวมๆกันนะแล้วก็ไปเอาการทำงานในเวอร์ชั่นของเรานะครับมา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 พัฒนากันครับ วันนี้อย่าลืมนะครับนะความรู้ที่ผมแบ่งปันนะครับ ความรู้ที่ผมแชร์ให้กัน ความรู้ที่ผมให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ คงเป็นประโยชน์นะครับในสไตล์ เค ที โอ Academy เป็นสถาบันนะครับที่เรา apply ที่เราดัดแปลงที่เราแบ่งปันที่เราเอาความรู้สายวิชาชีพนะครับ มาแชร์ซึ่งกันและกันครับ เสร็จแล้วนะครับเรามา trim trim ในที่นี้ความหมายของผมก็คือ trim เก็บริมลักษณะของทรง หรือการออกแบบในลักษณะของรูปแบบหรือลักษณะของทรงให้ออกมาได้ตามที่เรากำหนด หรือตามที่จินตนาการหรือตามที่ตามรูปแบบนะครับ อย่างที่บอกนะครับเรามี สาม ช่องทางนะครับ ทาง TikTok นะครับเพียง add เข้าไปแอดออสสมจิตนะครับ TikTok ทาง Facebook Live อย่าง Everyday นะครับที่เรามีการไลฟ์สดทุกวันนะครับทาง YouTube อาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็เพชรมหาชนนะครับทางอาจารย์ออสก็คือนะครับสอนตัดผมทาง YouTube นะครับเราสามารถเรียนรู้ได้ สาม ช่องทางครับ ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด เก้า หก ครับ สี่ แปด ห้า แปด แล้วพบกันเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ